ครั้งแรกของประเทศไทยที่มหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก Stanford University ยู เอส เอ ตอบรับสองพี่น้องเด็กไทยเข้าเรียนพร้อมกันในปีเดียวกัน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และที่สุดของสามพี่น้องเด็กไทยพิชิตมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลก เด็กไทยทั้งสามพี่น้องนี้เริ่มจากน้องภูมิการแต่ดุลยสาธิตหรือน้องภูมิ น้องชายคนเล็กสุดของบ้านที่ Stanford University ตอบรับเข้าเรียนปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมศาสตร์ในรอบ Restrictive Early Action จากการโชว์ความสามารถรอบด้าน และผลการศึกษายอดเยี่ยมในระดับสากล หลังจบมัธยมจาก Shrewsbury International School โดยปัจจุบันยังมีมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกทั้งอเมริกาและอังกฤษกำลังพิจารณารับเข้าศึกษาอีกหลายแห่ง และพี่สาวคนโตน้องพลอยพัฒน์แต่ดุลยสาธิต หรือน้องพลอยที่ Stanford University ตอบรับเข้าเรียนพร้อมกับน้องชายในปีเดียวกัน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งก็เป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับ โดยน้องพลอยได้รับการตอบรับเข้าเรียนปริญญาโท เอ็ม บี เอ โปรแกรม จี เอส บี หลังจบปริญญาตรีในสาขา Economics จาก ยู เอส Berkeley ยู เอส เอ และเข้าทำงาน Investment Banking ที่ธนาคาร เจ พี Morgan โดยน้องพลอยได้รับการตอบรับให้เข้าเรียนในปริญญาโทจาก Wharton เอ็ม บี เอ โปรแกรมพร้อมกันด้วย และยังมี Business School ของมหาวิทยาลัยชั้นนำของโลกในสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณารับเข้าศึกษาอีกหลายแห่ง และส่วนพี่สาวคนที่สองนะครับ น้องพัดพรแต่ดุลยสาธิตหรือน้องพัดกำลังศึกษาปริญญาโทในสาขา Chemical Engineering ที่ University of Cambridge ประเทศอังกฤษ หลังจบการศึกษาปริญญาตรีเกียรตินิยมในสาขาเดียวกันจาก ยู ซี Berkeley ยู เอส เอ ทั้งสามพี่น้องนี้นะครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยที่มีความรู้ความสามารถในการแข่งขันไม่แพ้เด็กเก่งๆจากทั่วโลก และที่สำคัญครับเป็นความหวังของประเทศไทยที่ในอนาคตจะมีคนรุ่นใหม่อย่างสามพี่น้องนี้หลายๆคน เมื่อจบการศึกษาที่ดีขนาดนี้แล้ว ก็จะกลับมาเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยต่อไป สุดยอดเด็กไทยความหวังประเทศไทยครับ